เอามาคันนี้
เดี๋ยว ไม่ใช่ มาแล้ว ป๊าดกระมังตัวนี้ <laughs> สุดยอด
6:31 นาที
สุดยอดแห่งปลากระมังครับผม
<laughs>
โอ้ยเหยียบแล้วบ่
เกือบ นิดเดียว
เอา ก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของคนมักเลาะ Channel ของคนมักตกปลาวัดท้อวัดเถาะ น้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ครับผมความสุขอยู่ที่ไม้และปลายคัน เช้านี้เราอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม หมายเขาพระ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานครับทันทีก็พอดีจะกลับบ้านครับท่านผู้ชม <laughs> คนมักเลาะคนมักตกกันยังซี่แหละครับ ก็เลยแบบว่า หลีกหนีรถติดครับ วิ่งมาเส้นชัยบาดาล หลีกหนีรถติดมาจากฝั่งบางพลีนะครับผมน้าปลาหมึกทำงานอยู่ฝั่งนู้น ก็เลยคิดว่า เราจะหลีกหนีรถติดสักครึ่งวัน <laughs> ก็คือมาจอดนอนอยู่ที่ปั๊มครับจอดนอนอยู่ที่ปั๊มก่อนเข้ามาหมาย กลัวจะเปลี่ยวว่างั้นที่ไหนได้แล้วครับหมายเต็มหมดเลย <laughs> นาก็มากันเยอะครับผม จุดที่เราเคยลงตรงนู้นก็มีน้ามาก่อนน้าปลาหมึกแล้ว
ฝั่งโน้นก็เต็ม
ฝั่งนู้นก็มีแคมปิ้งครับผมเต็มมาจากฝั่งนู้นเลยครับมีแคมปิ้งน้ำลงน้ำเริ่มลงแล้วครับ บรรยากาศดีมากครับผมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คำแดงมีอาการทำไมกระดิ่งไม่ร้อง ก็ได้ไป2แต้มแล้วครับลงคันตั้งแต่ตี 5กว่า รอให้สว่างก็จะมาสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ก็ภารกิจตามหา ปลากระมังไปฝากคุณแม่ว่างั้น
<laughs>
ตกปลาเขื่อนป่าสักไปฝากแม่ที่บ้านนอกหน่อย
บรรยากาศดีมาก
ดูว่าจะได้กี่แต้มนะครับผมประมาณสัก มีเวลาสักครึ่งวัน กับวันที่นานามาเยอะเหมือนกันนานาก็ จุดประสงค์เดียวกันครับมาพักผ่อน ทาง แวะมา คนชอบตกคนชอบเห็นไหมที่สวยก็อย่างนี้นะครับ <laughs> ตามเชียร์ตามชมครับผมนานา จะเห็นว่านะปลาหมึกทำไมแต่งตัวหล่อจังโอ้หญิงเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไรครับ ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดตกปลากันหน่อย นะครับผมจะพาไปดูอะไรไปลึกหน่อย
เหยียบระเบิดอัน กับระเบิด
กับระเบิดเยอะครับ
ของแซ่บ
ของแซ่บพี่น้องของแซ่บนี่ บ้านผมเอิ้นบักท่านบ้านพี่น้องเอิ้นหยังครับ
เอิ้นบักทันคือกัน <laughs> บักทันน้อย
ขั้นหน่อยรสชาติสุดยอดเลยครับ
มีหนอนบ่
บ่มีขั้นหน่อยปลอดภัยบ่มีหอย เนี่ย ต้นนี้ ระวังกับระเบิดไปเลยพี่น้องเลย ต้นนี้
ป๊าด
ยังเออเฮ้อเลยพี่น้องนี่
เหลืองเลย
โอ้ยเก็บไปฝากซื้อหน่อยอยู่บ้าน
แซ่บบ่
บ่ต้องแวะกลางดงดอก
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่แม่นหนอนเอ้ยซิมเบิ่งแหน่
บ่มีหนอนพร้อม
ซิมเบิ่งนำแหน่
บ่มีหนอนพี่น้อง แซ่บ
บ่มีหนอน
ส้ม มันกินส้มได้เลยครับพี่น้อง
บักทันหรือส้ม
ขอบักท่านเด้อ
โอเค <laughs>
โอเค Are you ready?
เฮามาตกปลาหรือว่าเฮามาเก็บบักทันเนาะบัดเทื่อนี้ เต็มต้นเลยค่ะนั่นนะ
ไปข้างหน้าเบื้องไกลนะ
หืม
คุณน่ะไม่มากงามเลยคุณน่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดมาตกปลาแถวเขื่อนป่าสักนานี่ก็อืดบ่อยากแนวสิกินแล้วครับพี่น้องไปไปเดี๋ยวปลากินเดี๋ยวมาเก็บไปปลาซื้อหน่อยอยู่บ้าน เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมครับ ต้องเก็บเป็ดย้ายจุดครับผม เพราะว่า เสียตะกร้อไป3ชุดแล้วครับ <laughs> ตรงนี้มีโขดหินครับผม โทรถามนานพ Fishing Family เรียบร้อยแล้วครับบอกมีโขดหินครับผมเรียบร้อยไป3ชุดแล้วครับ แต่ที่อยู่ยังไม่ดึงขึ้นมานี่ไม่รู้จะเสียอีกกี่ชุด <laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายไปข้างในนะครับ โอ้เสียดายมากเลย
ข้างล่างเหรอ
นี่ดิปักตรง โคตรเสานี่ดิกูนั่นป้า
เฮ้ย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  ระวังลมนะ
ที่รักพี่ขอที่ตักหน่อย เร็วเร็วเร็ว เพียงสวยๆเลยครับ เร็ว ย่า โอ้โหโหสุดยอดเดี๋ยวนะปลาหมึก น้ำปลาเล็กบังกล้องอ่ะ เอาละครับผมไซส์สวยๆครับตะเพียนครับผม รู้งี้มาตรงนี้แต่เช้าแล้วนี่ สวยงามครับหลังจากที่เปลี่ยนเสื้อ เราต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนมันถึงจะมา
ต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน
มันที่สาม น้ำลงไปเยอะเลย
โอเค
ตะโกกหรือกระมัง
ถูกเล็กโอ้ไม่ใช่
กระมัง
โอ้กำลัง ไม่อยู่บ่
ใส่มาตรฐานครับ
ใช่นี่แค่คลิปตัวนี่ครับ โอ้
ใส่มาตรฐานใส่นี่
ใส่สวยครับผม กำลังไปฝากคุณแม่ที่บ้าน นาทีนี้ต้องตักเอาแล้วครับญาติมันหลุด
ยกเบิด
จะสิว่าได้ของฝาก พูดครับนะน่า ความสามารถของเขา ปลาลอยตายมากครับ โอ้เขาทำเพื่อความอยู่รอดของเขาจริงๆครับผมเขาเห็นปลาลอยตายมาอยู่ตั้งไกลครับเขาลอยน้ำลงไปเอา ตะเพียนนี่หลี ตะเพียนไง นู่นครับผม โอ้เขาได้อาหารแล้วครับ ผมเห็นลอยมาจะพูดแหละ น้องหมาเขาจริงขนาดครับผมลอยน้ำลงไปเอาเลย <laughs> ดูจากสภาพน้ำแล้วก็สภาพคลื่นแล้ว คงยากครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรา ไปสรุปแต้มกันดีกว่าครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันทุกคนนะครับนะฮะ นี่ครับโอ้น้องหมาเขาฉลาดมากเขาเก่งมากเลย เขาทำเพื่อความอยู่รอด <laughs> ลอยน้ำลงไปเอา จาก มาเลย โอเคครับ โอ้ ก็ได้ไปปิ้งอยู่ นี่จะตัวงามครับพี่น้อง ตะเพียนหนึ่งตัว โอ้ตะเพียน หนึ่งตัวกะละมัง2 3 5แต้มครับผมไปสวยเลยครับ เวลาน้อยนะครับกับคลื่นแรงๆ ก็ฝากนะ ท่านใดก็สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้มีความสุข ไปทำงานก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเตี้ยว ก็ขอให้นะทุกคน มีความสุขมากๆก็พบแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขมากๆครับผม จากใจน้าปลาหมึกน้าปลาเล็กครับ หนาวครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บคันแล้วครับแล้วเราจะเดินทางกลับบ้านกลับโคราชบ้านเองพี่น้อง ไปโคราชบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกัน <laughs> เราเจอกันอีกหมายทีนึงครับหมายทางโคราชนั่นแหละ ตอนนี้เองอยู่ลพบุรี <laughs> กำลังไปบ้านแล้วครับ นี่แหละหลีกนี้ รถติดก็เลยแวะมาตกปลาครับ หาของ หากับเขาไปฝากเมีย ก็พอได้อยู่ครับนี่ ได้ปิ้งอยู่ปลาตะเพียนกับปลากระมังเขื่อนป่าสักเขาว่าอย่างมันตรงนี้แก โอเคครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หน้าปลาหมึกจำได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ มามามา อย่าแย่งกันได้ทุกตัวได้ทุกตัว น้าปลาเล็กเขาคนใจบุญครับผม คนใจบุญทำบาปไม่ขึ้นหรอก <laughs> นะ โอ้กินคุกกี้อย่างดีเลย โอ้ หมดแล้ว อย่าลืมเก็บขยะด้วยนะน้าปลาเล็ก เข้าใจไหม
เก็บขยะกลับค่ะ